ผมมี คำอธิบายสำหรับเรื่องแรงบันดาลใจว่ามันสำคัญเพราะว่า เราจะคุยเรื่องการจะมีชีวิตอยู่เนี่ยการดำรงชีวิตเราต้องกินเราต้องดื่มเราต้องนอนเราต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมครับ สมมุติว่า ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจที่เป็นแรงบันดาลใจในเชิงสร้างสรรค์เราก็อาจจะ เมื่อหิวออกไปหากินอาจจะออกไปหากินแบบ แบบสัญชาตญาณอ่ะขอให้ได้มากินเถอะ อาจจะไปปล้น อาจจะไปขโมย อาจจะไปทำร้ายผู้อื่นเพื่อให้ได้เพื่อแย่งของกินมา แต่ถ้า คุณมีแรงบันดาลใจที่สร้างสรรค์ คนเราก็ย่อมออกไปทำทุกอย่างอะสมมติการหากินก็หากินอย่างสร้างสรรค์ การหากินอย่างสร้างสรรค์คือหากินอย่างสุจริตหากินอย่างมีคุณค่าแล้วมันค่อยๆพัฒนาจากหากินอย่างมีคุณค่ากลายเป็นศิลปะในการหากิน กลับกลายว่าการหากินบางครั้งกลายเป็นความงดงามขึ้นมาได้เลยกลายเป็นงานสร้างสรรค์ที่จะส่งทอดแรงบันดาลใจต่อผู้อื่นไปด้วย
ถ้าเป็นสักสองสามพันปีที่แล้ว ตอนที่ผู้ลุกรานเข้ายึดครอง ก็จะบอกกับผู้ถูกลุกรานว่า เจ้าจะยอมรับศาสนาของเราเป็นศาสนาของเจ้าหรือไม่ ผู้พ่ายแพ้การศึก แต่หัวใจไม่แพ้ก็จะตอบว่า ศรัทธาของท่าน ความเชื่อของท่านเป็นของท่าน ศรัทธาของเราความเชื่อของเรา ก็เป็นของเรา แต่ในยามนี้ในยามสงบ บางฝ่ายก็จะบอกว่า เจ้าจะยอมรับการปรองดองของเราเป็นการปรองดองของเจ้าหรือไม่ แล้วอีกฝ่ายที่วิตกกังวลว่าจะสูญเสียผลประโยชน์ก็จะบอกว่า รัฐธรรมนูญของท่าน ปรองดองของท่านก็เป็นของท่าน ปรองดองของเรารัฐธรรมนูญของเราก็เป็นของเรา
จำจงจำจงทำตามที่สั่งไว้จงเดินตามที่ขีดไว้บัญญัติใช้ ให้คนทำ ครั้ง โบราณ ฟ้าดินบันดาลส่งเสียงคำราม คน กลัวตาย กราบไหว้พูดผีพลีสังเวยไฟบูชา พระศาสดาปรากฏ สร้างรูปเคารพวางความคิดและเงื่อนไข ตายแล้วไปไหน โลกนี้โลกใหม่ผิดถูกดีร้ายคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กำหนดชะตาชีวิตไว้คือพระเจ้าผู้เมตตาผู้สร้างแผ่นดินแผ่นฟ้านับตั้งแต่นั้นมาชีวิตคนไม่เปลี่ยนไป ทำจงทำจงทำงานที่สั่งไว้กำหนดการกำหนดไว้กำหนดใช้ ให้เชื่อฟัง การเวลา สถาคนมั่นคงไม่หลงตนไม่ลืมตาย ดิน น้ำลมไฟ ทุกชีวิตมีสายใยต่อกันได้อย่างกลมกลืน มนุษย์ฟื้นสร้างเครื่องจักร ธรรมชาติปฏิวัติคนกับโลกแยกแปลกไป อยู่เพื่อสิ่งใด เพื่อรถยนต์คันใหม่เพื่อความใคร่และยอดขายคือพระเจ้าองค์ไตกำหนดชะตาชีวิตไว้คือพระเจ้าเงินตราผู้เปลี่ยนแผ่นดินแผ่นฟ้านับตั้งแต่นั้นมาชีวิตคนจึงเปลี่ยนไป คน โง่เขลาเกินไป ยอมรับได้ไหม สับสนจนปัญญา แต่คน ต้องการเข้าใจ อีกยังสงสัยความคิดปริศนา จึงลองตั้งสมมุติดูสิ่งใดไม่รู้สมมุติมันขึ้นมา ฟังจงฟังจงฟังความที่อ่านไว้จงอ่านตามที่เขียนไว้บันทึกไว้ ให้คนจำ ยุค ข่าวสาร ฟ้าดินดานส่งเสียงคำราม
รัฐมนตรีกลาโหมโชว์หลักฐานมัดมาร์กไม่มาเกณฑ์ทหาร
กลัวตาย กราบไหว้พูดผีพลีสังเวยไฟบูชา
รับโอนจากกองทัพลูกเหลิมมาเป็นครูฝึกตำรวจ
มนุษย์ฟื้นสร้างเครื่องจักร ธรรมชาติปฏิวัติ
เฮ้ย The Nation ภาษาอังกฤษเว้ย Regulator must know when to say no.
โลกแปลก แปรไป จวบจนวันนี้ ผ่านไปสองสามพันปียังโง่เขลาและโหดร้ายเฝ้ารอพระเจ้าองค์ใหม่มาโปรดสัตว์ผู้ยากไร้เฝ้ารอพระเจ้าผู้เมตตาที่สร้างแผ่นดินแผ่นฟ้าวันนั้นไม่เคยมาวันนี้ไม่เปลี่ยนไป จำจงจำ จงทำตามที่สั่งไว้จงอ่านตามที่ขีดไว้บัญญัติใช้ ให้คนทำจงทำจงทำงานที่สั่งไว้กำหนดการกำหนดไว้กำหนดใช้ ให้เชื่อฟังจงฟังจงฟังความที่อ่านไว้จงอ่านตามที่เขียนไว้บันทึกไว้ ให้คนจำจงจำจงทำตามที่สั่งไว้จงเดินตามที่ขีดไว้บัญญัติใช้ ให้คนทำ สักวัน โลกคงเข้าใจโลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจโลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวัน โลกคงเข้าใจโลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวันโลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม สักวันโลกคงเข้าใจ โลกสมมุติไว้ ให้คนทำตาม